วันนี้เรามาอธิบายเรื่องของโลกุตตรจิตแปดหรือสี่สิบกันนิดนึง โดยอัดเนี่ยโลกนะครับเราพูดถึงโลกก่อนก่อนจะดูเรื่องของโลกุตตระ โลกคืออุปาทานขันธ์นะอุปทานขันธ์ห้านั่นแหละ นั้นโลกุตตระเขาอัดว่ากำลังข้ามขึ้นจากโลก กำลังข้ามขึ้นจากโลกคืออุปทานขันธ์ก็คือมรรคจิตมรรคจิตเนี่ยก็คือกำลัง เพราะอัดว่าข้ามขึ้นจากโลกแล้ว คืออุปทานขันธ์ก็คือผลจิตนะครับดังนั้นก็คือมรรคเนี่ยก็คือกำลังประหารกิเลสอยู่ผลผลเป็นไง พ้นแล้ว พ้นจากกิเลสแล้วประหารแล้วนะครับ เรามาดูอีกทีนึงหรืออีกอัดหนึ่งโลกคือสิ่งต้อง ต้องสลายไปหรือต้องฉิบหายไปนะครับดังนั้นโลกุตตระเนี่ยเพราะอัดว่ากำลังข้ามขึ้นจากโลกที่ต้องฉิบหายอยู่ หรือนี่คือมรรคจิตแล้วก็ผลนี่คือข้ามขึ้นจากโลกที่ฉิบหายแล้วนะครับข้ามขึ้นได้แล้วในส่วนของผล นั้นเรามาดูคำว่าอุปาทานขันธ์ อะไรคืออุปาทานขันธ์ ขันธ์ห้าคืออะไรครับขันธ์ห้า
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อ่ารูปเวทนาวิญญาณอ่ารูปเวทนา
สัญญา
สัญญาสังขารวิญญาณคืออะไรเอ่ยถ้าว่าแล้ว จิตแปดสิบเก้า
จิตจิต
ขันธ์ห้าจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดนี่คือขันธ์ ขันธ์ห้าแล้วอุปาทานขันธ์ห้าคืออะไรเอ่ย การยึดการยึดใน ในขันธ์เนี่ยถามว่าขันธ์ถูกยึดได้เท่าไหร่ ยึดได้แปดสิบเอ็ดก็คือหมายความว่าโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดแสดงว่าโลกุตตรจิตแปดหรือสี่สิบนั่นน่ะ ตัณหาเข้าไปยึดไม่ได้ นั่นหมายความว่าคำว่าอุปทานขันธ์ห้าคือได้แค่ โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสองรูปยี่สิบแปดอันนี้ต้องจำขึ้นไปนะครับถ้าก็ถามว่า อุปทานขันธ์ห้าคืออะไรหรือลักษณะของ โลกิยจิตคืออะไรเนี่ยคือเป็นเป็นอันเดียวกันเพราะว่าเป็นไปกับโลกโลกิยจิตอุปทานขันธ์ห้าคือขันธ์ที่ถูก อุปทานหรือตัณหานะยึดได้ นะครับ ดังนั้นอุปทานขันธ์เป็นอารมณ์ให้เกิดกิเลสได้ สำหรับมรรคจิตผลจิตไม่เป็นอารมณ์ให้ยึดมั่นถือมั่นจึงเรียกว่าโลกุตตระข้ามขึ้นจากโลกหรือข้ามข้ามโคตรจากปุถุชนเป็นโคตร พระโสดาบันอันแรกเลยนะฮะดังนั้นที่ผมบอกว่า ถ้าลงทุนการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในสังสารวัฏคือการเปลี่ยนโคตรจากปุถุชนเป็น พระโสดาบัน เพราะว่าถามว่าพระโสพอเราพอเราปิดประตูอบายเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย เที่ยงไหม เที่ยงที่จะบรรลุไหม
เที่ยง
เที่ยงที่จะพ้นทุกข์ไหม
เที่ยง
เที่ยง คือหมายความว่าถ้าจะไม่พ้นเนี่ยไม่มี หมายความว่าเข้ากระแสแล้ว ดังนั้นเนี่ยอีกเจ็ดชาติในกามสุคติ ดังนั้นจึงทำให้การ เปลี่ยนหรือการข้ามจากปุถุชนเป็นพระโสดาบันจึงทำให้ทุกข์ทั้งหมดเนี่ยเหลือแค่สองสามหยด หรือถ้าเหลือเป็นเม็ดกระเบาก็คือเหลือแค่เจ็ดเม็ดหรือเจ็ดชาติเท่านั้นเนาะนั้นจึงทำให้ เอ่อ เป็นการที่ถ้าจะเอาอะไรมาแลกเราจะยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมเลยครับสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าบอกว่าเราจะต้องเราปิดประตูอบายหรือเราได้โสดาปัตติมรรคเนี่ยการที่บอกว่าให้เรา ละคลาย จาก กาม นะหรือว่าให้เรา ไม่ยึดถือความสุขหรือคือพูดง่ายๆว่าอะไรที่เรารักที่สุดเนี่ยถ้าบอกว่าให้เราสละแล้วเพื่อให้ได้กับ การข้ามโคตรจากปุถุชนเป็นพระโสดาบันเนี่ยถามว่าเราจะยอมแลกไหม
ยอมครับ
ถ้าแลกได้เอาไหม
เอาครับ
แม้กระทั่งชีวิตถามท่านหน่อยว่าท่านแลกไหม
แลกครับ
นี่เราพูดความเป็นจริงว่าท่านแลกนะ ลองคิดดูนะเพราะว่าการที่เราตาย ถามว่าตายมันเจ็บปวดไหม ท่านท่านกลัวตายไหม
กลัว
กลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วท่านกลัวอะไรเอ่ย มันแต่เด็กกลัวอะไรครับ มันต้องกลัวนะ
แต่มันกลัวตายทุกอย่างแต่นรกก็กลัวตาย
อ่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือการกลัวตายเนี่ยเพราะว่าเรากลัวทุกขเวทนานะแต่ความเป็นจริงการตายไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าเร็วยิ่งกว่าเห็นมาได้ยินเพราะอะไรเอ่ยจุติปฏิสนธิเนี่ยไม่มีอะไรขั้นใช่ไหม แต่เห็นมาได้ยินเนี่ยมีขั้นเท่าไหร่ เยอะนะครับอย่างน้อยก็สิบเจ็ดขณะ แต่ขณะตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยตายจริงไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรครับ การไปเกิดในที่ที่ ไม่รู้ไปเกิดในอบายภูมิเนี่ยน่ากลัวที่สุดดังนั้นหมายความว่าถ้าเราจะแลกชีวิตด้วยกับการปิดประตูอบายเราบอกว่าเอา เอาใช่ไหมครับแต่ถามว่าตอนนี้ที่เราภาวนาเนี่ยเพื่อที่ให้ได้มรรคเนี่ย ยังไม่ต้องถึงชีวิตเลยแต่เรายังไม่แลก ลองนึกดูนะเรายังไม่แลก ให้ออกจากกามให้ค่อยๆคลาย ให้ปรารภความเพียรให้มีความรู้สึกให้อภัยคนอื่นใครทำไม่ดีนะเราก็มีความรู้สึกว่าเราเคยเป็นเราเคยเป็นนิสัยแบบนี้เป็นกระจกธรรมเรายังไม่ยอม แต่พอพูดถึงความเป็นจริงปุ๊บเราบอกว่าแม้ชีวิตเราก็ยอมแลกกับโสดาปัตติมรรค ดังนั้นจึงทำให้ เมื่อไหร่ที่เราอยู่กับตัณหาทิฏฐิมานะเราจะไม่มีเหตุผล พระพุทธองค์บอกว่าเมื่อโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นจะไม่เห็นอรรถไม่เห็นธรรม ในเรื่องของความเป็นจริงแต่เราจะเห็นอรรถเห็นธรรมในเรื่องของโลกิยะ นึกออกไหมครับ ก็คือหมายความว่าอย่างคนมีโลภะเนี่ย เป็นคนมีเหตุผลไหม คนมีโทสะเป็นคนมีเหตุผลไหม มีไหมครับ อ่าก็คือถ้าพุทธองค์บอกก็ไม่มี ถ้าเรื่องโลกุตระเรื่องความเป็นจริงก็คือกรรมสกตาไม่มีเหตุผลแน่แต่ถ้าเหตุผลทางโลกมีไหม คนมีโลภะนี่มีเหตุผลมากนะครับ คนมีโทสะนี่เพราะเขามีเหตุผลมากเขาเลยโทสะนะ ดังนั้นหมายความว่าคนที่มีลอจิกหรือมีเหตุและผลเนี่ย เวลาที่เขาละคายราคะหรือละคายโทสะได้เขาจะ ปฏิบัติได้เร็ว จากราคะจะเป็นศรัทธาจริต จากโทสะจะเป็นพุทธิจริต แต่ถ้าคนมีโมหะ นะครับหมายความว่าโมหะไม่มีเหตุและผลทาง ทางทางโลกุตระหรือทางความเป็นจริงอยู่แล้วเหตุผลทางโลกก็ไม่มี เพราะอะไรเอ่ย เพราะหลงไป นั้นถามทุกวันนี้เนี่ยที่ทุกคนมีจริตที่เป็นโมหะหลงไปหลงไปโดยส่วนมากเนี่ยเพราะอะไรเอ่ย เพราะเราจะเห็นว่าเหตุผลในทุกวันนี้น้อยลง เพราะเวลาที่เรา เขามีอะไรสวยๆขึ้นมาใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเป็นราคะจริตเรา เอ่อคือเราต้องมีเหตุผลของเราอะรสนิยมของเราใช่ไหมเราถึงจะเลือก แต่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นไงเอ่ยเมื่อเรามีเทคโนโลยีก็คือมีลักษณะของโลกแห่งอินเทอร์เน็ตเนี่ย พอทุกคนบอกว่าสวย เราบอกว่า เรามีเหตุผลไหมเหตุผลน้อยลงนะ หรือลักษณะโกรธเนี่ยปกติถ้าคนที่เขาเป็นโทสะจริตเวลาเขาจะโกรธใคร ก็จะมีเหตุผล ว่าเขาไม่ดีแต่เมื่อไหร่ที่มีเหตุผลว่าเขาดีนะเราหายโกรธไหม คนโทสะจริตจะหายโกรธเพราะเขามีเหตุผล แต่ถ้าเราหลงไปโกรธนะเขาบอกว่าคนนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เราก็เลยโกรธคนนี้หลงไปโกรธ ถามว่า คนที่หลงไปโกรธจะไม่มีเหตุผลถึงแม้ว่าเขาจะไม่ดีใช่ไหม เราก็ยังโกรธอยู่นั่นแหละดังนั้นจึงทำให้อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเรามีเหตุและผลนะ คือเราไม่เอาตัณหาเข้ามาเนี่ยเราจะมีเหตุผลทางความเป็นจริงก็คือเรื่องของสังสารวัฏเรื่องของทุกข์สังสารวัฏที่เป็นทุกข์ดังนั้นถ้าเผื่อว่าเรารักตัวเองจริงๆเราต้อง ออกจากสังสารวัฏเชื่อผมนะครับดังนั้นในความนี่คือเหตุผลจริงๆแต่ถ้าเราเหตุผลของตัวเองก็จะมีความรู้สึกว่า มันยังสุขอยู่ ยังสามารถที่จะสุขบ้างทุกข์บ้างก็คาดหวังว่าเราจะได้ สุขอีกหรืออะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็คือ ฝากเอาไว้เรื่องของตัวโลกุตระนะครับ จะเอาอะไรมาแลก ก็ต้องยอม นะครับเราลองดูโสดาปัตติมรรควิถีนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่อยๆจนกระทั่งเราไปเรียนวิถีจริงๆตอนนี้เราดูดูวิถีก่อนก่อนจะขึ้นวิถีต้องเจออะไรครับ ภวังคจิตภวังคจิตก็คือมี มูลภวังค์นะครับในส่วนของมรรคจิตจะไม่มีอตีตภวังค์นะครับเพราะว่าส่วนของอารมณ์เนี่ยไม่ใช่เป็นส่วนของเดี๋ยวเราไปเรียนอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวอธิบายแล้วจะงงนั้นพอภวังค์ไหวนะครับก็จะมีตัดกระแสภวังค์แล้วก็มโนทวาราวัชนะจิตเนี่ยอาวัชนะ นะอาวัชนะมาปุ๊บเนี่ย ก็คือปริอุนุโคเนี่ยเป็นจิตที่เป็นคล้ายๆกับเป็น ญาณ ที่กำลังจะถึงตรงนี้เป็นอนุโลมญาณนุนี่คืออนุโลมญาณโคนี่เป็นโคตรภูญาณนั่นคือเปลี่ยนโคตรจาก
ปุถุชน
ปุถุชนเป็น
โสดา
พระโสดาบันแต่เปลี่ยนโคตรตรงนี้เปลี่ยนแค่อารมณ์ มีนิพพานเป็นอารมณ์แล้วแต่ตัวโคตรภูเป็น เป็นโลกิยะหรือเป็นโลกุตโคตุ
แต่ละภูมิเป็นโลกิยะอยู่
โคโคตรภูเป็นโลกิยะจิต
โลกิยะอยู่
นั่นหมายความว่ายังไม่ได้ข้ามได้ทั้งหมดนะแต่หมายความว่าตอนนี้กำลังข้ามคือเอาอารมณ์คือนิพพานมาแล้ว
จะได้อารมณ์นิพพาน
โคตรภูเนี่ยรับนิพพานมาให้มรรค มรรคนี่เป็นโลกุตตรจิตคือพ้นทั้งสองส่วนทั้งอารมณ์และทั้งตัวจิตด้วยเมื่อมรรคพ้นแล้วก็ผลก็
เกิดขึ้น
เกิดขึ้นแล้วก็พ้นแล้วนั้นมรรคกำลังข้ามแล้วเรามาดูก็คือโคตรภูเป็นไงเขาบอกว่า ครอบงำโคตรปุถุชนอยู่ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตรงมรรคตรงนี้ก็คือเป็นการกำลังข้ามขึ้นจากโลก แล้วผลโดยความเป็นพระอริยบุคคลจะเกิดที่ผลตรงนี้ นั้นผลตรงนี้เนี่ยคือข้ามขึ้นจากโลกได้แล้วจึงกลายเป็น พระโสดาบัน ผลตรงนี้คือโดยความเป็นบุคคลนะครับแต่ถ้าว่าโดยมรรคบุคคลก็ได้แต่ว่าเป็นแค่ขณะเดียวอันนั้นก็คือบุคคลตรงนี้จึงเป็น พระโสดาบันตรงผลนะครับข้ามได้แล้ว เอาเรามาดูส่วนของวจนะฐานะหรือว่า นิพพานังมัคมัคเคตีติมัคโคชื่อว่ามัคอัตเพราะว่าแสวงหาพระนิพพานนะครับหรือ นิพพานัตถิเกหิวา มัคคิยตีติมัคโคชื่อว่ามัคอัตว่าอันบุคคลผู้ต้องการนิพพานย่อมแสวงหานะครับ กิเลเสมาเรนโตคัจคัจฉตีติมัคโคเนี่ย ชื่อว่ามัคอัตเพราะว่าฆ่ากิเลสให้ตายไป ถามว่าฆ่ายังไงเอ่ยนั้นเรามาดูนิดนึงว่าขณะมรรคจิตกำลังเกิดอยู่นั้น ขณะนั้นไม่มีกิเลสให้ฆ่า ใช่ไหมครับ กุศลเกิดพร้อมอกุศลได้ไหม ไม่ได้นะครับในคำว่าฆ่าในที่นี้เนี่ยขณะมรรคจิตนั้นเกิดประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ถามว่ามรรคเป็นจิตหรือเป็นเจตสิก
มาเป็นเจตสิก
มรรคเป็นเจตสิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง องค์มรรคแปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นนะเป็นประธานได้ละเหตุปัจจัยที่ทำให้กิเลสเกิดขึ้นที่ผมบอกว่าละสันตานานุสัย ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปคือละอนุสัยในระดับ ระดับ อยู่ในจิตสันดานขันธสันดานคือหมายความว่าไม่ปรากฏสภาวะให้เห็น แต่มีอุปนิสัยอยู่ในกระแสจิตของเรา เมื่อได้รับอารมณ์เนี่ยตัวนี้จะขึ้นมาเป็นกิเลส ดังนั้นเวลาที่เราละกิเลสเนี่ยเราก็ละด้วย วิปัสสนา ก็คือหมายความว่ามีกิเลสเกิดขึ้นเราก็ละได้โดยความเป็นตธรรมข้าประหารแต่เรายังไม่สามารถละได้โดยเด็ดขาด แต่เมื่อไหร่ที่มรรคจิตเกิดมรรคจิตขณะนั้นเนี่ยเขาไปละ สันตานานุสัยหรือละเหตุปัจจัยตรงนั้นแหละ ทำให้เมื่อรับสมมติละละทิฏฐานุสัยละทิฏฐิออกไป พระโสดาบันละ อกุศลได้กี่ดวง
ห้าดวง
ห้าดวงก็คือ อะไรครับ
โลภะ
ทิฏฐิคตะ สัมปยุตตจิตสี่วิจิกิจฉาหนึ่งเดี๋ยวเราเรียนกันก็คือห้าดวงนี้แหละเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้วิจิกิจฉานุสัยหรือทิฏฐานุสัยที่เป็นอนุสัยอยู่เนี่ยถูกละ ละคือหมายความว่า ไม่ได้ละลักษณะเหมือนกับกิเลสที่เราเห็นอยู่นะเหมือนเรามีราคะเกิดขึ้นนะ แล้วขณะที่ขณะที่เรารู้ราคะหมดไปไหมหมดแต่การละทิฏฐานุสัยหรือวิจิกิจฉานุสัยในในลึกๆข้างในเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ปัจจุบันหรืออดีตหรืออนาคตพ้นจากกาลทั้งสามดังนั้นพระองค์เลยแสดงอนุสัยยมกขึ้นมา ตั้งปุจฉาวิสัชนาขึ้นมาเพราะในส่วนของอนุสัยเนี่ยเป็นกิเลสที่ไม่ไม่เหมือนคนอื่น นั่นก็คือมีความซับซ้อนอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นกิเลสที่ละด้วยมรรค คำว่ามรรคกับมรรคจิตต่างกันต่างกันยังไงครับลองนึกดูนะมรรค กับมรรคจิต มรรคคืออะไรครับ คำว่ามรรคคือเจตสิกส่วนมรรคจิตคือจิตมรรคจิตนะครับคำว่ามรรคหมายถึงอะไรมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นคือเจตสิกแปดดวงเอาเรามาทวนกันนิดนึงองค์มรรคแรกคืออะไรเอ่ย
ปัญญา
สัมมาทิฏฐิคือปัญญาอันที่สองสัมมา
สัมมา
สังกัปปะคืออะไรเอ่ยสังกัปปะ
สติ
สังกัปปะแปลว่าวิดำริชอบก็คือวิตก นึกออกไหมครับนี่คือวิตกนะจะเห็นว่าวิตกสำคัญไหม สำคัญทั้งสมถะและวิปัสสนา ขาดวิตกไม่ได้แต่จิตบางดวงขาดวิตกได้จิตดวงไหนขาดวิตกได้เรายังไม่ได้เรียน มีจิตบางดวงขาดวิตกได้เช่นฌานที่สอง
ตอนที่สอง
หรือจักขุวิญญาณมีวิตกไหม
ไม่มี
ที่จักขุวิญญาณไม่มีวิตกเพราะอะไรเอ่ยปกติวิตกเป็นธรรมชาติ ยก เพื่อนยกสัมปยุตไปหาใคร ไปหาอารมณ์ดังนั้นถ้าเผื่อว่า จะไปหาอารมณ์ต้องใช้วิตกแต่มีบางพวกที่ไม่ใช้วิตกเนี่ยอย่างเช่นจิตเห็น การจะรับอารมณ์เนี่ยของจิตเห็นอาศัยอะไรครับ อาศัยอารมณ์อย่างเดียวหรืออาศัยอะไรเอ่ยเขาอาศัยอารมณ์มากระทบกับวัตถุ จึงมีข้อยกเว้นว่าไม่ต้องใช้วิตกถ้าเราไปเรียนเรื่องเจตสิกเราจะเห็นว่า จิตที่มีเจตสิกน้อยที่สุดก็คือ
ทวีสิ
ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบคือจิตเห็นจิตได้ยินมีเจตสิกแค่เจ็ดดวงมีผัสสะเวทนาสัญญาเจตนา เอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการดังนั้นส่วนตรงนี้ไม่มีวิตกเพราะว่าการอาศัยอารมณ์ไม่ต้องอาศัยวิตกอาศัย อารมณ์กระทบกับวัตถุแค่นั้น ส่วนฌานที่สอง มีวิตกไหมที่เราท่อง
ไม่มี
วิจาระปีติสุขะเอกคตาสหิตังไม่มีวิตกแต่ทำไมรู้อารมณ์ได้
คนที่เคย
คือเหมือนกับท่านอธิบายเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าตอนแรกเราจะเข้าไปหาพระราชาเราอาศัยใคร
ประมาท
อาศัยอามาตย์นะพอเข้าไปเรื่อยๆแล้วเป็นไงเอ่ยวันหลัง
ไปหาพระราชาเลย
เข้าเอง ดังนั้นหมายความว่าในฌานสองเหมือนกันก็คือชำนาญแล้วเนี่ยไม่ต้องอาศัยละเข้าไปหาอารมณ์เองได้นะครับจะเป็นแบบนั้น อ่านั้นเรามาดูอ่าเมื่อกี้สัมมาสังกัปปะก็คือวิตกสัมมาอะไรอีก สัมมาวาจาคือ ก็สัมมาวาจาเจตสิกนะสัมมากัมมันตะก็สัมมากัมมันตะเจตสิกสัมมาอาชีวะก็สัมมาอาชีวะเจตสิกนะครับแล้วก็สัมมาวายามะคืออะไรเอ่ย
วิทยา
วิริยะสัมมาสติคือ
สติ
สติสัมมาสมาธิคือ
เอกคตา
เอกัคคตาดังนั้นการที่เราเรียนเรื่องของปรมัตถธรรมเนี่ยเราเห็นอะไรกว้างขึ้นไหม ที่เขาบอกว่าเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเราจะเริ่มเข้าสู่สภาวะมากขึ้น นะครับ เรามาดูคำว่ามรรคจิตหมายถึงจิตที่ประกอบด้วยองค์มรรคแปด เป็นจิตที่ประกอบด้วยองค์มรรคแปดนะฮะมีโสดาปัตติมรรคจิตเป็นต้น นึกออกไหมฮะมรรคจิตกับมรรคหรือเจตสิกไม่เหมือนกันองค์มรรคแปดคือเจตสิกเรียกว่ามรรคส่วนโสดาโสดาปัตติมรรคจิตเรียกมรรคจิตคนละอย่างนะครับ ให้เราจำเอาไว้อย่าไปสับสนดังนั้นคำว่ามรรคคือเจตสิกคำว่ามรรคจิตก็คือไม่ใช่มรรคแต่เป็น สัจจวิมุตติ อริยสัจมีเท่าไหร่ครับสี่ ทุกขสัจคืออะไรครับ
โลภะ
เรามีปรมัตถธรรมทั้งหมดก็คือแปด เก้า ห้า สอง ยี่สิบแปดนิพพานนะปรมัตถธรรมสี่เราลองสงเคราะห์ว่าถ้าทุกขสัจไปเท่าไหร่แล้ว
โลกี
โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิก
ห้า
ห้าสิบเอ็ดเว้นโลภะรูปยี่สิบแปดเป็นทุกขสัจ สมุทัยสัจจะคือโลภะเจตสิก
เจตสิก
นิพพานคือนิโรธสัจ ไปหมดหรือยัง
ยัง
ก็คือ
มรรคจิต
อ่าก็คือถ้ามรรคสัจเป็นอะไรครับ
มรรค
องค์มรรคแปดที่ในมรรคจิตสี่ถามว่าแปด เก้า ห้า สอง ยี่แปดนิพพานหมดหรือยังในการสงเคราะห์อริยสัจสี่ หมดหรือยังครับ เจตสิกไปหมดหรือยัง
เจตสิกไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วทุกข์กับสมุทัยก็หมดแล้วรูปหมดหรือยัง หมดแล้วนิพพานหมดหรือยัง หมดแล้วแล้วจิตสงเคราะห์ไปเท่าไหร่แล้วทุกขสัจคือโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบเอ็ดเว้นโลภะรูปยี่สิบแปดจิตไปแปดสิบเอ็ด แล้วมีที่ไหนมี มีโลกุตตรจิตแปดอยู่ในสัจจะไหม
อยู่
อยู่ในอยู่ใน สมุทัยก็ไม่ใช่เป็นโลภะ นิโรธก็เป็นนิพพาน มรรคสัจเป็นอะไร มรรคสัจเป็นเจตสิก องค์มรรคแปดใช่ไหมครับอ้าวแล้วโลกุตระอยู่ไหน ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าพ้นจากสัจจะทั้งสี่ เรียกว่าสัจจะวิมุตติสัจจะวิมุตตินะครับอะไรเป็นขันธวิมุตติ อะไรพ้นจากขันธ์
นิพพาน
นิพพานพ้นจากขันธ์นะครับ
พานเป็นขันธวิมุตติ
นึกออกไหมครับขันธ์ห้าไม่มีนิพพานนะนิพพานเป็นขันธวิมุตติ อ่าคราวนี้ เรามาดูนิดนึงมรรคจิตหรือเรียกว่าโลกุตตรกุศลมีความหมายหลายใน นัยยะที่หนึ่งก็คือเป็นกุศลที่ทำให้ข้ามพ้นจากโลกทั้งสามก็คือกามโลกรูปโลกและอรูปโลก นัยยะที่สองนะในเรื่องของโลกุตตรกุศลเนี่ยเป็นกุศลที่ข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนข้ามเป็นสู่ พระอริยบุคคลนัยยะที่สามก็คือเป็นกุศลที่เกิดขึ้นรับ นิพพานก็คือโลกุตตรอารมณ์ นัยยะที่สี่เป็นกุศลที่มีอำนาจเหนือโลกิยกุศลเพราะเหตุว่าดับหรือประหารกิเลสให้เป็นสมุเฉทประหารคือประหารให้โดยเด็ดขาดนะครับ โลกุตตรกุศลหรือชื่อว่าอัปปจยคามีเพราะทำลายจุติและปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลาย เป็นกุศลที่ไม่เป็นไปกับสังสารวัฏหรือเรียกว่าวิวัตตคามินีกุศลที่เราพูดกันนะครับว่าเป็นวัตตะหรือเป็นวิวัตตะ นะก็คือหมายความว่าวิวัตตะตรงนี้เนี่ยมุ่งหมายโลกุตตระ แต่คราวนี้เนี่ย กุศลวิวัตตะ คามินีปฏิปทาคือหมายความว่าทางดำเนินที่เข้าสู่โลกุตตระนี่แหละคือกุศลที่เราตั้งแต่สติปัฏฐานเนี่ยเป็นกุศลวิวัตตคามินีปฏิปทา ปฏิปทาคือทางดำเนินใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงวิวัตตคามินีกุศลจริงๆคือโลกุตตระ กุศล ถ้าเราพูดให้เต็มเนี่ยต้องมีปฏิปทาเข้าไปนิดหนึ่งนะก็คือ กุศล วิวัตตกุศลคามินีปฏิปทานะครับ กิเลสตามนัยยะของอภิธรรมมีสามอย่างนะเรามาดูวิติกรรมกิเลสเป็นกิเลสอย่างหยาบที่ล่วงออกมาทางกายและวาจา นะครับจนสามารถทำอกุศลกรรมบทได้ ละสามารถละได้ด้วยศีลนะครับแล้วก็เป็นการละแบบครั้งคราวเรียกว่าตทังคปหาร กิเลสที่สองก็คือปริยุทธานกิเลสเป็นกิเลสอย่างกลางที่เกิดขึ้นในใจที่เรียกว่านิวรณ์ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถละด้วยได้ด้วยสมาธิเพราะว่านิวรณ์เกิดขึ้นเนี่ยต้องละสมาธิ นะครับเราดูอันที่สามก็คืออนุสัยกิเลสนะครับอนุสัยเนี่ยเป็นกิเลสที่ผมที่เราคุยอยู่เรื่อยๆว่ากิเลสตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิเลสที่ละเอียด อยู่ใน ขันธสันดานแล้วอยู่นาน อยู่มาหลายอสงไขยแล้วคือหมายความว่าเราสั่งสมเช่นอะไรบ้างอนุสัย ตัวฮิตๆเลยเป็นตัวไหน อวิชชานุสัย อวิชชานุสัยเนี่ยคือปกปิดสังสารวัฏ ปกปิดความเป็นจริงทั้งแปดอย่างดังนั้น ถ้าเราย้อนกลับไปจากการเกิดขึ้นของกิเลสเนี่ยหมายความว่าอนุสัยเนี่ยมีสองส่วนส่วนที่อยู่ในกระแสจิตเนี่ยเรียกสันตานานุสัย แล้วพอได้รับ อุปนิสัยขึ้นไปพอได้รับอารมณ์เนี่ยตรงนั้นจะเกิดขึ้นเป็นนิวรณ์ที่เรียกว่าปริยุทธานกิเลสเขาอุปมาอนุสัยกิเลสเหมือนกับกับไม้ขีดกับ ไม้ขีดไฟ ไม้ขีดไฟนี่คืออารมณ์นะตัวกัดเนี่ยคือลักษณะของอนุสัย พอเอาอารมณ์เนี่ยมากระทบกับกับไม้ขีดเกิดอะไรขึ้นครับ
ไฟไฟ
ประกายไฟเกิดขึ้นประกายไฟนี้เรียกว่าปริยุทธานกิเลสคือนิวรณ์เกิดแล้ว แล้วปริยุทธานกิเลสที่เป็น เป็นไฟไฟตรงนี้เนี่ยทำยังไงเอ่ยถ้าเราเอาไปจุดฟางหรือเอาไป ไปจ่อกับอะไรก็ตามแต่จะไหม้บ้านเนี่ยตรงนั้นจะกลายเป็น วีติกมะกิเลสล่วงออกมาทางกายและวาจาดังนั้นถามว่ากิเลสไหนดับง่ายกว่า เวลาที่ไฟไหม้บ้านกับการที่ไฟเล็กๆเกิดขึ้นเราใช้ถังดับเพลิงก็พอดังนั้นนิวรณ์ที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยนิวรณ์ห้ามีกามฉันทะเป็นต้นตรงนี้ดับง่ายกว่าวีติกมะกิเลสที่เป็นกายวาจาที่เราล่วงออกมานะดังนั้นกายวาจาตรงนี้จึงเป็นกิเลสอย่างหยาบดังนั้นจึงต้องใช้ศีลในการ ในการประหารในการที่ขัดเกลาในส่วนของกายวาจาแต่ส่วนปริยุทธานะกิเลสคือนิวรณ์เนี่ยต้องใช้สมาธิ ในการที่ข่มเอาไว้ชั่วคราว แล้วมรรคจะประหารอนุสัย เป็นสมุจเฉทประหารถ้าเราเห็นการเกิดขึ้นแบบนี้นะครับวิติกรรมกิเลสด้วยศีลปริยุทธานะกิเลสด้วยสมาธิทั้งอารามณูปนิชฌานและลักขณูปนิชฌานอนุสัยละด้วยมรรค นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเอ่อ การแสดงการประหารให้ดูนะครับ สมุจเฉทประหารนั่นคือละโดยเด็ดขาดตนุกละประหารทำให้เบาบางนะครับ